สวัสดีจ้าพี่น้อง กันทยาก็สิเอาภาพบรรยากาศการไถนาหดเนาะเอามาฝากพี่น้องมื้อนี้วันที่สี่พี่น้อง วันที่สี่พฤษภาเนาะ อันนี้ ไถรอบแรกพี่น้อง ไถรอบแรก มันก็จะ บ่มีฝนเนาะเฮาก็ไถรอฝนซะก่อน ไถรอฝนถ้าฝนตกมา แล้วก็จะเอาข้าวมาหว่าน พอข้าวหว่านปุ๊บไถปั๊บเลย อันนี้ไถรอฝน เฮาก็บ่รู้เนาะว่ามันจะแล้งขนาดใด แต่พ่อแม่เฮาก็พาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ อันตรงนี้จะเป็นหน้าน้ำเนาะพี่น้องเวลาหน้า หน้าฝนจริงๆอ่ะท่วมเบิดตรงนี้ ท่วมเบิด ข้าวก็บ่เหลือ ท่วมไปเบิด ก็เลยจะเอาข้าว ข้าวแดงเนาะข้าวไผ่งามมาลง คนงานเด้นี่อันนี้คนงานคนงานของกันทยา พ่อใหญ่ต่อย <laughs> ค่าแรงก็บ่มีดอกพี่น้อง <laughs> ห่างหายไปโดนกันทยา บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ค่อยสำบายพี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้ เบิ่งแค่นี้ละพี่น้องเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งติดตามกันไปเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สี่พฤษภา หกเจ็ดพี่น้อง